ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะได้ตรวจราชการที่พะเยาพร้อมมีการมอบนโยบายการบริหารจัดการกวานพะเยาเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะได้ร่วมประชุมกับนายกมลเชียงวงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยส่วนราชการในพื้นที่และเป็นประธานสักขีพยานในการมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนในลักษณะแปลงรวมของโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายของทางรัฐบาลในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ปืมและป่าแม่พุงอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาและมีการมอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชน 10 ป่าเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่ให้ชุมชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับรัฐในการดูแลรักษาและบริหารจัดการป่าไม้ใกล้หมู่บ้านค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับคณะก็ได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้าการสร้างฝายพับได้การก่อสร้างอาคารบังคับน้ำและการขุดลอกคลองรอบหนองเล็งทรายตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา พื้นที่ประมาณไม่น้อยกว่า 5,500 ไร่เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่ออุปโภคและบริโภค สำหรับอำเภอแม่ใจและอำเภอเมืองพะเยานะครับรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณกว่า 200 ล้านบาทในการก่อสร้างดำเนินการเตรียมพัฒนากวานพะเยาทั้งขุดลอกขยายแก้มลิงเป็นการเพิ่มปริมาณการกักเก็บน้ำและการบูรณะวัดติโลกอารามที่อยู่กลางกวานพะเยาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตมีการพัฒนาฟื้นฟูให้สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้ในทุกมิติอย่างเต็มศักยภาพและเห็นผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วครับ